Facelum นวัตกรรมระดับนาโนที่ช่วยกระชับรูขุมขน คืนความอ่อนเยาว์ให้ผิว และลดริ้วรอยแห่งวัย ส่วนผสมที่สำคัญของ Facelum ก็คือสเต็มเซลล์อาร์แกนที่ได้จากหน่อของต้นอาร์แกน ต้นไม้ที่มีวิวัฒนาการมาตั้งแต่ยุคโบราณโดยยังไม่สูญพันธุ์ ปัจจุบันต้นอาร์แกนสามารถพบได้ทางตอนใต้ของประเทศโมร็อกโก เซลล์ของต้นอาร์แกนสามารถขยับโครงสร้างเซลล์ชั้นใน ซึ่งเป็นแหล่งที่อยู่ของสเต็มเซลล์ นั่นคือรูขุมขน สเต็มเซลล์อาร์แกนสามารถขยับโครงสร้างสเต็มเซลล์ของผิวพรรณเราได้ และสามารถแปลงตัวเองไปเป็นเซลล์อะไรก็ได้ เช่นเซลล์ริ้วรอย เซลล์รักษาแผล เซลล์สีผิว เซลล์รูขุมขน และอื่นๆอีกมากมาย ที่สามารถเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ของผิวพรรณของเราได้ ลักษณะของสเต็มเซลล์อาร์แกนที่อยู่ใน Facelum สามารถซึมลงสู่ผิวหนังทำให้เพิ่มจำนวนเซลล์ได้มากกว่า 50 เท่า และสามารถทำให้ผิวเกิดการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
ก็คือ Facelum จะเป็นลักษณะโครงสร้างของเจลที่เล็กละเอียด Facelum จะทำหน้าที่ซึมลงสู่ผิวชั้นในได้ โดยผ่านผิวชั้นนอกลงไป เพื่อที่จะทำให้สเต็มเซลล์อาร์แกนเนี่ยนะคะทำงานสู่กระเปาะสเต็มเซลล์ของเรา ก็จะฟื้นฟูผิวจนถึงผิวชั้นนอก
สารอาหารตัวที่สองคือดอกแอคมีรา เป็นดอกไม้ชนิดหนึ่งที่ทำหน้าที่คล้ายๆโครงสร้างของโบท็อกซ์ โบท็อกซ์ที่เข้ามาอยู่ในนวัตกรรมของผิวพรรณก็เพื่อลดความหดเกร็งของกล้ามเนื้อ เนื่องจากความเครียดในชีวิตของคนเราที่ส่งผลมายังผิวพรรณของเราเป็นริ้วรอยฝังลึกและไม่สามารถคลายตัวได้ แต่โซลเราจะใช้ธรรมชาติในการทำให้ผิวพรรณหายได้ในเรื่องของริ้วรอย ริ้วรอยล็อกตัวจะเป็นริ้วรอยร่องลึก ตามร่องแก้ม ริ้วรอยตีนกา ริ้วรอยบริเวณหน้าผาก สสารในดอกแอคมีราจะช่วยขจัดริ้วรอยความหยาบกระด้างของผิวภายใน 28 วัน ซึ่งเราสามารถเห็นผลได้อย่างชัดเจน สารอาหารตัวที่ 3 คือเปปไทด์สารอาหารที่จะทำให้โครงสร้างของเซลล์มีพลังงาน และสามารถทำหน้าที่ได้ดีขึ้น ผลิตภัณฑ์โซลใช้เปปไทด์แบบกลม ซึ่งมีเปปไทด์ถึง 5 ตัว รวมอยู่ในเปปไทด์ทรงกลมแบบนี้ เปปไทด์แบบกลม สามารถซึมผ่านรูขุมขนได้อย่างง่ายดาย และสามารถเข้าสู่เซลล์ผิวชั้นบน ทำให้เซลล์ผิวชั้นบนนั้นอิ่ม เห็นถึงความชุ่มชื่นที่คงค้างไว้กับผิวของเรา
ฉะนั้นผลลัพธ์ของมันก็จะเห็นว่าหลังจากที่เราบรรจุสารอาหารต่างๆเข้าไปเนี่ยผิวเราพอได้รับสารอาหารอย่างเต็มอิ่มก็คือป้อนเข้าสู่ปากของเซลล์ของเราได้ง่ายๆเข้าไปจนอิ่มอิ่มปุ๊บผลลัพธ์ของมันก็คือผิวขาวกระจ่างใสระเรื่อมีผิวที่สะอาดเป็นธรรมชาติ
วิธีการบำรุงผิวหน้าด้วย Facelum ทา Facelum เป็นประจำทุกเช้าและก่อนนอน Facelum มีอยู่2สูตรด้วยกัน โดยในสูตรที่2 โซได้พัฒนาให้เป็น Facelum สูตรเข้มข้น โดยมีการเพิ่มส่วนประกอบ Crocus Bulb Extract ที่มาจากหน่อของดอกครอคัส เมื่อเติมสารอาหารจากครอคัสเข้าไป คีราติโนไซต์และไฟโบรบลาสต์จะทำหน้าที่สื่อสารซึ่งกันและกัน หากเซลล์ขาดสารอาหารตัวใด ครอคัสจะช่วยเติมเต็มสารอาหารนั้นให้สมบูรณ์ จึงช่วยในการฟื้นฟูผิวและลดริ้วรอยได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยนวัตกรรมการสกัดครอคัส ได้รับรางวัลชนะเลิศทางด้านการค้นคว้าวิจัยถึง 4 ครั้งด้วยกัน
Facelum สูตรที่ 2 นะคะ ที่มีสารอาหารที่ทำให้กระตุ้นเซลล์ผิวชั้นในได้มากที่สุด จะทำให้เห็นความสมบูรณ์ของผิว คือการสร้างอิลาสตินและคอลลาเจน เมื่อมีอิลาสตินมากขึ้น คอลลาเจนจะมากขึ้น มันฟูตัวจนมาถึงเซลล์ผิวชั้นนอก เห็นอิลาสตินที่มากขึ้น เป็นการทับทวีทำให้คอลลาเจนเนี่ยเต็มผิวชั้นนอกไปหมดเลย ผลของมันก็คือผิวสัมผัสจะนุ่มเด้ง กว่าที่เคยใช้ กว่าที่เคยพบเจอสำหรับคนที่อายุ 35 ขึ้นไปควรใช้แล้วนะคะ
Facelum สูตร 1 เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ 20-35 ปี Facelum สูตร 2 เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุตั้งแต่ 35 ปีขึ้นไป